ภาคเหนือเนี่ยเป็นจุดหมายหลักๆที่จะย้ายเข้ามาทำงานเนี่ย
ผมว่าจริงๆมันมันมันบัใจอาจอาจจะบัใจทั้งทั้งหมดอะนะครับเพราะว่า
อืม
ที่เปิ้นเลือกภาคเหนือเพราะว่าเรามีพื้นที่ที่มันติดชายแดนเนาะ คือมันข้ามเข้ามาง่ายพอเรียนรู้ภาษาพอสื่อสารเข้าใจได้ก็ย้ายเข้ามาในเมืองเนาะแล้วก็มีบางส่วนที่ย้ายไปอยู่ในกรุงเทพพ่องก็มีนะครับพี่น้องคนเมืองคนล้านนาเนี่ยกับคนไทยใหญ่เนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันนะรากศัพท์การอู้การจาการ
อืม ครับ
อืม
ใช้ชีวิตแบบคนเหนืออ่ะ
ครับ
อืมอืม
อืม
มันก็คือมีความใกล้เคียงกันวัฒนธรรมก็ใกล้กันเนาะมันก็เลยเออเรื่องที่จะอยู่ว่าตรงเนี้ยสบายใจแล้วเปิ้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่มีความเสี่ยงเปิ้นก็บางคนก็เลือกอยู่เนี้ยอย่าบ่ไปอะอย่า
อืม อืม ครับ
แต่บางคนที่แบบรู้สึกว่าเออมัน เศรษฐกิจมันยังแบบพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังมีคนตังปุ้นที่มันยังต้องเลี้ยงดูอะเปิ้นก็ ไปซ้อหาแหมชีวิต
อืม
อืม
ที่มันเออค่าแรงอาจจะสูงกว่าครับ
อืมครับผมว่าก็ไม่ได้มีนักเท่าใดนะถ้าเทียบกับหัวเมืองใหญ่อื่นๆอย่างเช่น
ครับ อืม
ระยองก็น่าจะประมาณแสนเชียงใหม่แปดหมื่นชลบุรีแสนเก้าอย่างเงี้ยกรุงเทพก็ซ้ำนักอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยภาคเกษตรมันใหญ่เพราะว่าเพราะว่าพรมแดนมันติดกันเนาะมันก็ข้ามมาง่าย
อืม ครับ
มันก็จะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบของรัฐเนี่ยตัวเลขมันก็จะมาหัน อย่างเงี้ยเราก็เลยอาจจะคิดว่ามันนักแต่มันอาจจะมันนักก็ได้นะก็บ่ฮู้แต่แต่เพราะว่า
อืมอืม อืม
เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันนักแต่เราบ่เคยไปอยู่ที่อื่นอย่างนี้ก็ได้มันก็ต้องพยายามมามามาพอ
ครับ